เอ้า โอ้ อึ่งฮ้องเว้ย สบายดีพี่น้องเด้อ กินเข้าแลงนำกัน ต้มอึ่งแซ่บๆ นี่เนาะ มื้อนี้ไปตลาด ซื้ออึ่งมาถุงหนึ่งเนาะ ถุงหนึ่งก็มี 10 โตเนาะ
150 บาท
150 บาทได๋ อยู่กรุงเทพก็มีอึ่งกินเนาะ นี่เนาะ มาต้ม ต้มอึ่งเนาะ นี่ ต้มอึ่งแซ่บๆ อันนี้ก็ซื้อมาสองอย่างเนาะ เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อน เห็ดก็มีเนาะ เด้ นี่ อันนี้เห็ดนึ่งมานะ เห็ดขมเนาะ เห็ดเผิ้งขม
หวาย
เห็ดเผิ้งหวายบ่
เห็ดหวาย
เนี่ย กรุงเทพก็มีเด้อ ผักติ้วเด้อ บ่แม่นมีแต่อยู่บ้านนอกได๋
ตลาดลาว ได้ไปตลาดลาว
นี่ แกงใส่ผักติ้วเนาะ ผักอีตู่ นี่ อันนี้ก็หอมรวมเนาะ
มื้อนี้เห็ดเผิ้งนะพี่น้อง 20 บาท 20 บาทได้สามดอก
20 บาทสามดอกวะ บ่แม่น สี่ดอกเด้เห็ด เขาเอิ้นเห็ดเผิ้ง อีกชื่อหนึ่งก็เห็ดตับเต่าเนาะ เห็ดตับเต่านี่นะ เห็ดตับเต่า ซื้อมารวมๆ กันเนาะ อันนี้ก็บ่ขมเนาะ เห็ดอันนี้บ่ขม เห็ดตับเต่า เห็ดอันนี้ขม อันนี้เห็ดเผาะเนาะ มันคือดำแท้เห็ดเผาะ
จักเขาเจ้าใส่หยัง ใส่หยังมา
บ่แม่นไปคลุกๆ ใส่ขี้เถ้าขี้ถ่าน อันเฟืองเผาจักร
แต่ว่าคันแช่น้ำโดนๆ ลูบออกก็ออกอยู่ แต่ว่า
เห็ดเผาะนี่แพงนะ เห็ดนี่ก็โลละเท่าใด 700
โลละ 700 ขีดละ 70 บาทนี่ สิได้จักดอก แม่นบ่ เดี๋ยวสินับให้เบิ่ง
สินับหยังอะ
น้อยๆ เดียวเลย แกงผู้เดียวกินบ่อิ่ม 70 บาท
บ่
บ่อิ่ม
กินโลดดอกมัน กินน้ำมันเนาะ คันยังบ่อิ่มก็ได้
อันนั้น
เอามีต้มอึ่งนั่นเด้
เออ อันนั้นบ่
สิเพิ่นย้านกินบ่อิ่มเนาะ นี่แหละ ตอนเช้ากินมาม่าเนาะ ตอนแลงกินแบบนี้แหละ หากินยากเด้อ อยู่แพง อยู่กรุงเทพฯเนาะ แบบอาหารแบบบ้านเฮานั่นก็เนาะ เห็ดก็ได้ สี่ดอก 20 บาทบ่ 20 บาทนี่ 10,000 เลยเนาะ เป็นเงินกีบเนาะ 10,000 กีบเพิ่นว่า
10,000 กีบเป็นเงินบาท
อันนี้จักบาทนี่นะ
อันนั้นน่ะ 40 บาท 20,000 กีบ
เออ อันนี้ 20,000 กีบนะ เพราะว่าเป็นเงินกีบเลย 40 บาท อันนี้ 70 บาท
อันนี้ 70 บาท จักกีบบาท 100 หนึ่ง 50,000 กีบ ประมาณ 40 หรือ 30 กว่าบ่
30 30 30 35 บ่
35 หรือ 37 นี่แหละ ประมาณนี้แหละ 30
35 กว่า 37 บ่
จ้ะ ข้อยก็
เออ อยู่ประมาณนี้แหละเนาะ เกือบฮอด 40,000 เนาะ นี่แหละขีดหนึ่งได้นี่ น้อยเดียวเนาะ
มีแต่ดอกน้อยๆ
เฮาเฮ็ดบ่เป็นเนาะ มันเฮ็ดก็เอาของธรรมชาติ คือออกไวแท้เนาะ บ้านเจ้าเนาะ เออ บ้านเฮาก็ออก
บ้านข่อยแฮงเห็ดปวกหลาย
นะ เห็ดปวกยันโลละพัน อันนั้นโล 1,000 บาทจ้ะ
มื้อนี้ดอกเน่าก็มี
เห็ดปวกโลละ 2-3 พันบ่จ้ะ
คือมีฮากเห็ดเผาะอะ
อ๋อ จักเลยเด้อจ้ะ
เห็ดเผาะปลอมบ่พี่น้อง
โอ้ กินฮากแตกฮากแตนได้ไม่ลงหมอได้ <laughs> คือสิบ่มีหยังละ ซวย คันมีก็ซวยเนาะ องค์เนี่ย กำลังฟดอย่างรุนแรงเลยเนาะ ต้มอึ่ง จักสิเป็นแนวใด สองเมนูเนาะมื้อนี้ เฮ็ดสองเมนู
เดี๋ยวมื้ออื่นเลยเด้ บ่ถืกเลข เบาหวานจนขึ้น
เบาหวานขึ้น
ก็เลยบ่ได้เฮ็ดงาน
เบาหวานขึ้นแล้วมื้อนี้ หยุดนอนอยู่ห้อง
เป็นมื้อเลย
กินน้ำตาลหลายโพด กินของหวานหลายโพด
กินข้าวเหนียวมูนกับหมากม่วง
แม่นบ่ เป็นเบาหวานนี่ต้องคลำอยู่แนวกินเนาะ ต้องควบคุมอาหารการกิน ควบคุมปากเนาะ ตามใจปากบ่ได้ แต่ร่างกายบ่ดีเนาะ
ย้านตายปะผัวอยู่พี่น้องเอ้ย นอนไห้อยู่
นอนไห้อยู่เบิดมื้อ ตาตูบตาโปง เอ้ย บ่ตายดอก ฮอดมื้อตาย บ่มีทางสิตายฮะ
อ๋อ มันหมุนเด้ บ้านจนหมุนจนจับผ้าม่านไว้เนาะ มื้อมันขึ้นทวิน มีแต่หัวสิจักกระเทียม จักกระทิ่ม หัวทิ่มอย่างเดียว อันแท้จริงมันบ่ได้เป็นหยังคนน่ะ แต่ว่ายืนกระเดอยู่ แต่ว่าความรู้สึกมันน่ะ ทิ่ม ทิ่ม ทิ่มไปเลย ก็เลยมื้อนั้นก็บ่ได้เฮ็ดงาน มามื้อนี้ก็เลยบ่ได้เฮ็ดงาน บ่ได้เฮ็ดงานสองมื้อ
ຍັງບໍ່ທັນເຖົ້າເດ້ ເປັນโรคเบาหวาน เบาหวานนี่มีแต่คนอายุสูงเป็นได้เบาหวานส่วนหลาย คนอายุประมาณนี้
30 ແລ້ວເດ້.
ບໍ່ ຫຼັກ 4 ຫຼັກ 5 ຄົນເປັນເບົາຫວານ 50 ขึ้นไปเนาะ สิบ่ได้ถ่ายตอนกินให้เบิ่งเนาะ สิมีแต่ตอน
ถ่าย สิถ่าย
ບໍ່
มีสิถ่ายให้เบิ่งตอนกิน ตอนสาวฝนกินอึ่ง สาวฝนสิกัดกินท้องมันไข่ตุบตุบเลย
โอ้ย มาพ้อกัน สิมาตัดเข้ามาสู่ตอนเสวยเนาะ ตอนเสวยกระยาหารเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ยังล้างอยู่เนาะ ตามด้วยแกงเห็ดต่อเนาะ เมื่อกี้นี้ต้มอึ่งแล้วเนาะ แกงเห็ดบัดนี้ เห็ดตับเต่าเนาะ เห็ดลม เห็ดเผาะนำเนาะ ว่าเนาะ แล้วก็เห็ดเผิ้งขมนำเนาะ รวมกันเลย แต่สิขมคักปานหยัง ส้มติ้ว <coughs> บ่มีหยัง อีตู่เนาะ นี่ บกๆๆ เลยเนาะ โอ้ย ปิดไปก่อน นี่เนาะ <coughs> นี่เมนูเด็ดของเฮา ต้มอึ่งเนาะ แจ่วเฮ็ดไว้แล้ว แบบบ้านๆ เนาะ กินแบบบ้านๆ อันนี้เนาะ กินแบบ <coughs> บ้านเฮาเนาะ เดี๋ยวถ่าแกงเห็ดจักหน่อยก่อนเนาะ
สบายดีพี่น้อง มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวไก่เนาะ มื้อนี้มีมากินข้าวแลงนำกันเด้อ มื้อนี้เด้
อ เปิดแฟลช กินข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ย สบายดีเนาะ หลังจากเฮ็ดแล้วแล้วก็นี่เนาะ กินแล้ว
มีต้มอึ่ง ซดน้ำก่อน
จวด
แซ่บ
ๆ บัดคนท้อง บัดคนลุกไข้ใหม่เนาะ คิดอยากไปเบิด <coughs> กินต้มอึ่งมื้อนี้ ได้ย้อนตลาดมีขายเนาะ ต้มอึ่งแกงเห็ดเนาะ เพิ่นบ่อยาก
เอ้า บ่มีไข่บ่
อึ่งปลอม อึ่งบ่มีไข่
คือบ่มีไข่
มันบ่ทันไข่เนาะ
บ่ทันมีไข่พี่น้องเอ้ย
มันไข่ไปแล้วเด้มั้ง สงสัยมันไข่ไปแล้วเนาะ
กระดูกมันแข็งนะ
หากมันแท้ได๋เนาะ
มัน เฮาอยากกินตัวใกล้ๆ หากบ่มีไข่
เอา ขนาดกิน แซ่บบ่
แซ่บเนาะ แต่ว่าสาวฝนจะกัดไข่มันนี่
นั่นน่ะ
มันมีไข่ก็บ่เป็นหยัง
มันไข่ออกก่อนนะ
มาเด้อ มาเด้อ กัดถึกขี้บ่ เนี่ย เนี่ย
ไข่มันว่า มันกำลังเป็นหน่วยไข่ มันก็เลยแงะ
บ่แม่นเนาะ
โอ้ ໂອ້
ນີ້ນ້ຳມັນມັນເນາະ ເບົາຫວານກິນຢູ່ ບໍ່ກິນດອກ ກິນແຕ່ໂຕມັນ. ແຊບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອໍ ແຊບອະ.
ແຊບ.
ກິນໃຫ້ເບິ່ງໜ່ອຍວ່າແກງເຫັດເປັນແນວໃດ? ແກງເຫັດ.
ເຮີ້ຍ ເຫັດຂົມເລີຍເອີຍ.
ເອົ້າ ເຫັດຂົມຢູ່ວ່າຢູ່ເນາະ.
ແຕ່ເຫັດເຜາະເນາະ.
ປັບ ກັດໄດ້ບັດນີ້ ຕຸບ.
ສົ້ມຄັກນະ. ເອີ ສົ້ມປານໃດ.
ມັນຕ້ອງສົ້ມໜ້ອຍໜຶ່ງຈຶ່ງແຊບເດ້.
ກິນເຫັດຂົມກ່ອນ.
ເພີ່ມໄດ້ເນາະ ແຕ່ງໄດ້ເນາະ.
ຄືຂົມກໍບໍ່ຂົມບໍ່ໄກ່.
ບໍ່ ເປັນແນວໃດເບິ່ງ ຊິຊີມເບິ່ງກ່ອນ.
ແລ້ວຂົມນະ.
ກິນອັນນີ້ລະ ຊີມອັນນີ້ລະ ກິນແລ້ວແຫຼະເນາະ ບໍ່ຊີມລະ.
ນະ ບໍ່ຂົມນະ.
ບໍ່ຂົມ. ລອງເບິ່ງ ກິນເຂົ້າແລງນຳກັນພີ່ນ້ອງ ແກງເຫັດຕົ້ມອື່ງມື້ນີ້ເນາະ. ເບິ່ງ ຊີມເບິ່ງເຫັດຂົມເນາະ. ເດ້ ກໍບໍ່ຂົມເນາະ ຫຼືວ່າມັນຈືດບໍ່ວະ ຫຼືວ່າກິນບໍ່ທັນຮູ້ລົດຊາດຂົມບໍ່?
ແລ້ວແຕ່ມັນບໍ່ຂົມ.
ຢາກຊີມຕົ້ມອຶ່ງເປັນຈັ່ງໃດ? ອ່ະ ມັນສັບບໍ່ຂາດ ຊີມເບິ່ງນ້ຳມັນກໍພໍແລ້ວກັນເນາະ. ແຕ່ມັນບໍ່ສົ້ມແຮງເນາະ. ອ່ະ ລຸຍກັນແລ້ວສາມ.
ພິງໄວ້ ຈະໄດ້ເຫັນຕົວເອງ. ແຊບ ແຊບ.
ຂອງຫາກິນຍາກເນາະ ຢູ່ກຸງເທບນີ້ຫາກິນຍາກເດ້ ແກງເຫັດແກງຫຍັງ.
ມັນບໍ່ສົ້ມບໍ່ ແຕ່ວ່າເດ ໃສ່ອີກກໍໄດ້.
ພໍລະ ກິນທາງໃໝ່ ເອົາມາສົ້ມ.
ກິນອື່ນມັນພີ່ນ້ອງ.
ແຂງກະດູກ.
ແຕ່ວ່າຕົ້ມເປື່ອຍຢູ່ເນາະ ຕົ້ມບາງເຖິງເນາະ ໃຫ້ເປັນແຫ້ງ. ໂອ້ຍ ບໍ່ຄືອຶ່ງ ແບບວ່າກ້ານມາແລ້ວມັນ
ບໍ່ຄືອຶ່ງບ້ານເຮົາ ແຊບຢູ່ ແຕ່ບໍ່ຄືອຶ່ງບ້ານເຮົາ.
ມາເຮັດກິນໂລດນະ ອັນນັ້ນນະ.
ອັນນີ້ເຂົາເຈົ້າໜຶ້ງມາແລ້ວ. ມັນກໍສົມເນາະ.
ອຶ່ງມັນໄຂ່ກ່ອນເນາະ.
ເຂົາເຈົ້າກິນໄຂ່ກໍແຊບອຶ່ງ. ຫຼືວ່າໂຕໄຂ່ລາຄາແພງເນາະ.
ມັນໄຂ່ແລ້ວ. ສອງຢ່າງພ້ອມກັນເລີຍມື້ນີ້ ແກງເຫັດກັບຕົ້ມອຶ່ງ. ໂອ້ ຄັກຂະໜາດ.
ມື້ນີ້ເຮົາມີແນວກິນເນາະ ເອົາກິນສອງຢ່າງພ້ອມກັນເລີຍ. ມື້ບໍ່ມີກໍບໍ່ມີເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ກິນມາມ່າ ມື້ບໍ່ມີອີ່ຫຼີກໍກິນແຈ່ວ.
ມື້ເຊົ້ານີ້ສາວຝົນກິນມາມ່າ ບ່າວໄກ່ຕົ້ມໄວ້ໃຫ້ສອງຫໍ່ ກິນທັງເຊົ້າທັງທ່ຽງ ທັງເບິດມື້ເລີຍ. ກໍເລີຍ ມື້ນີ້ໄດ້ໄປຕະຫຼາດກໍເລີຍ ເອົາມາຈັດຊະ ຈັກແກງເຫັດ ຈັກຕົ້ມອຶ່ງ. ອຶ່ງກໍອຶ່ງບໍ່ໄຂ່ ໝູ່ກໍໄດ້ກິນອຶ່ງໄຂ່.
ປີໜ້າຈັ່ງຄ່ອຍກິນ. ເອົ້າ ເຈົ້າກໍເມືອບ້ານເດ້ ເຈົ້າກໍຊື້ມາເລີຍນະ.
ຊື້ແນ່ ຄັນຍັງບໍ່ເບິດຍາມເນາະ ຊື້ນ້ຳແຂງມາເລີຍ.
ຫຼືວ່າໃຫ້ບ່າວຕ້າໄດ້ຊື້ໃຫ້ <coughs> ຊື້ອຶ່ງມາໃຫ້ແດ່ເດີ ວ່າ.
อยากเน่าแล้ว
บ่
ไปไปมากๆ อะ พอดีกินเนาะ มันสด หรือว่ามันเย็นเนาะ
มันคืออึ่งสดเนาะ เผ็ดขมก็บ่ขมเนาะ เนาะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ มื้อนี้บ่เคยถ่ายกินเข้าแลงให้เบิ่งจักเทื่อ <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ กินมันได้ไหม
อ้าปากอยู่
โอ้ย แซ่บแฮง <laughs> เนาะ อาหารแลงเฮาก็ได้ แจ่วเนาะ
โอเคพี่น้อง มาฮอดนี่เฮาก็สิขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ถ้าติดตามคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวได้หยังกิน เดี๋ยวสาวฝนกับบ่าวไก่สิมาถ่ายให้เบิ่งว่ามื้อนี้กินหั่นกินนี่กินนี่เด้อ มื้อนี้เด้อเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ สบายดี
สบายดีกันเนาะ พบกันใหม่